เปิดตัว GQ COOL TECH Jeans กางเกงยีนเย็น เพื่อให้คนไทยได้สัมผัสความเย็นสบาย ดีไซน์ทันสมัย ชูจุดเด่นกางเกงยีนเย็น ที่ผสานระหว่างเทคโนโลยีเนื้อผ้าสุดล้ำ กับ COOLTECH นวัตกรรมเจลเย็น มาพร้อมแคมเปญลองยีนเย็นลุ้นเงินล้าน ดึงแน็ก ชาลีปลุกกระแสตลาดกางเกงยีนไทย
ก็วันนี้เรามาเปิดตัวยีน GQ COOL TECH Jeans นะคะ เป็น
ครับ
นวัตกรรมแรกของโลกที่สามารถทำให้กางเกงยีนเย็นได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่สัมผัสนะคะค่ะ
เป็นไงบ้างเนี่ยหลังจากที่ใส่แล้ว
ต้องบอกกันว่าผมพูดแบบตรงๆเลยนะวันนี้คือในช่วงล่างที่ใส่กางเกงยีนเนี่ยไม่มีเหงื่อแตกเลยนะ
เออ นี่
แต่ตัวช่วงบนเนี่ยแตกหมดมันร้อนมากแต่ต้องบอกว่ากางเกงยีนตัวนี้ที่แบบได้ทดลองต้องบอกกันว่าผมได้ทดลองก่อนนี้แล้วเพราะว่าผมแบบว่ามีได้คุยกันว่าจะเริ่มงานเกี่ยวกับกางเกงยีนเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะว่าแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าฝังอะไรไว้ในกางเกงยีนนะพี่
เออ ครับ
เจลเย็น
ใช่
อ่
นวัตกรรมเจลเย็น
คือถ้าเข้าใจง่ายๆเลยก็คือมีเจลเย็นแผ่นบางๆอยู่ในกางเกงซึ่งเวลาถ้าเราแบบอยู่ในห้องแอร์ปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนกางเกงยีนเนี่ยเราได้ชาร์จความเย็นไว้เวลาเราออกมาข้างนอกเนี่ยผมว่าด้วยเนื้อผ้าเขาด้วยหลายๆอย่างมันเลยทำให้รู้สึกแบบว่าใส่กางเกงยีนที่มันไม่อึดอัด
า ครับ เออ
มันไม่เหมือนใส่กางเกงยีนแบบเก่าๆอะไรเงี้ยครับเพราะถ้ากางเกงยีนแบบแต่ก่อนเราใส่เนี่ยเรามันจะรู้สึกแบบเหงื่อแตกอึดอัดยิ่งไปตากแดดเนี่ยแทบจะไม่ไหวเลย
คือตอนนี้อากาศร้อนๆก็ไม่แตก
ไม่มีผมบอกเลยว่ากางเกงนี่ไม่มีเหงื่อจริงๆเลยคือแบบดีมากแล้วมันก็เย็นด้วยนิดนะครับ
เออ ครับ ทาง GQ เล็งเห็นอะไรครับกับผลิตภัณฑ์นี้ฮะ
ก็ต้องบอกว่าGQ เป็นผู้เล่นใหม่ ในตลาดกางเกงยีนนะคะแล้วเราก็รู้แหละว่าในตลาดกางเกงยีนก็มีคนที่ เก๋าเก๋าอยู่ในตลาดเนาะแต่เรามั่นใจว่าสิ่งที่เรานำเสนอเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่ในตลาดกางเกงยีนแล้วเราก็คิดว่ามันจะเป็นจุดเปลี่ยนของคนที่เคยใส่กางเกงยีนอยู่แล้วให้มาสนใจกางเกงยีนที่มีนวัตกรรมมากขึ้นกับคนที่ไม่เคยคิดจะใส่กางเกงยีนเลยเพราะรู้สึกว่ามันมีปัญหาเรื่องความร้อนหรือปัญหาที่เป็น pain point ต่างๆก็จะหันมาใส่กางเกงยีนได้
หาซื้อได้ที่ไหนอะไรไงบ้างครับฝากเลยครับ
ก็มีทั้ง จริงๆทุกศูนย์การค้าชั้นนำนะคะที่ร้าน
ใช่
GQ แล้วก็ใน Counter Department Store ทั้งเซ็นทรัลแล้วก็เดอะมอลล์
อ่านแนะ confirm หน่อยเย็นแน่นอน
คือผมขอ confirm ว่าใส่สบายแน่นอนด้วยเนื้อผ้าของเขาเนี่ยที่มันไม่เหมือนยีนทั่วไปด้วยแล้วก็มีแบบนวัตกรรมความเย็นที่แบบว่าแอบใส่มาด้วยมันก็เลยทำให้ใส่สบายนะฮะก็ใครที่ชอบใส่กางเกงยีนในชีวิตประจำวันเนี่ยก็แนะนำของ
เออ เออ
GQ นี่เลยครับ
ครับ โอเคครับประมาณนี้ครับ
ขอบคุณมากครับ